ถ้ามันใช้ได้ก็แสดงว่ามันเป็นเวอร์ชันใหม่ ก็น่าจะ work กว่า
ช่างตั้มช่างตั้ม
ฝากติดตามน้องนี้ด้วยครับเด้อนะครับ
ครับ นี่ช่างอะไรครับ
มื้อนี้ลาบเป็ดต้มเป็ดลาบหมูแล้วก็
ผมช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะนะครับ เอาวันนี้มากินข้าวกัน
ลาบหมูทอดนะครับก็
iPhone 12 ร้านสแต็กแดกตับ
เราก็จะรับสมัคร
ครับสวัสดีคร
เสียต้น
ับ
เชฟ
เสียต้น อันนี้
อีสานนะครับ ผู้ใดมีฝีมือดีบอกหมู่บอกพวกมานะครับโทรมาเด้อครับเด้อ 0863619868ครับ
ช่างไพครับช่างมันครับ กำลังถ่ายรายการครับช่วงนี้
โอ้
ยินดีต้อนรับแล้วก็รับสมัคร
เอารูปผมเอาไปลงช่องคุณนะผมสิ
นะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของสแต็กแดกตับ
ปรับไหมคุณ
หวังว่า
บอก
คุณไม่ขออนุญาตผมอ่ะทำอย่างนี้คุณทำไม่ได้
พี่น้อง ได้ซอยสังคมแน่คือว่าอย่างน้อยก็แบ่งเบาภาระสังคมบ่มากกันหน่อยนะครับ
ทำไมถึงทำไม่ได้โจ๊ก
หลังจากครั้งที่แล้วเขาก็มอบของต่างๆให้กับพี่กับน้องที่
มันผิด พรบสพอกศน สปชด้วยนะ
บอก
ผมจะแจ้งข้อหาคุณในมาตรา 212 224 236 248 250 262
เดือดร้อนนะครับเขาก็ไป ให้กันไปพี่น้องทางเพจทาง YouTube ก็คือหูนะครับ ซอยเท่าที่กำลังเขามีนะครับพี่น้องเอ้า
มาตรายาวไปหน่อย
มื้อนี้
ผู้ใดเป็นคนคิดมาตาย
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทาง YouTube นะครับที่ติดตามทาง
นี่ครับ
Facebook
หยุดครับ
ไล่น้ำเดียว Facebook ไล่อย่าไปเด้อ
จุดใด
หยุดประครับ
คุยกันแน่ทักทายกันเนาะครับเอาไล่พี่น้องทาง Facebook ก่อนครับคุณยาย
ไปอยู่ไหนวะ
อิ่มแล้วบ่นี่
โจ้หัวเราะ
กินแน่แล้ว
มีคนถามว่า YouTube ยายบ่เห็นแล้วบ่
ลูกข้ายากอยู่บ่มีผู้อันนั้นให้
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
ลำจะก่อนเนี่ยเสียว
มัน ซอยลูก ลำก่อนใดลำบ่วนหัวขวนเดี๋ยวมันบ่ได้ก่อนลำ
บรรยากาศร้านนะครับ ร้านสะแตกแดกตับ
เสียงบ่ดีเนาะ
บรรยากาศดีดี
เอามา
ครับ ว่างกันมา
อีกไหม
ไปหาอะไรมาหาเนี่ย
ตามมาอีกปะ โอ้ยบ่แม่นแค้น
พอแล้วแหละอิ่มแล้วแหละ
บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ
ลำใจยาก จะมี
โอ
ตีปีตีแฟน้
อ่ะนะครับฝากสูตรไปด้วยนะครับฝากสูตร ต้มเป็ดลาบเป็ดหลักการที่สำคัญอาหารแนะนำมื้อนี้ก็ลาบหมูทอดนะครับมีไว้บริการที่ร้านครัวสะแตกแดกตับ เร็วๆนี้แน่นอนนะครับเจอกันนะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs>